กัณฑ์ทานกัณฑ์ว่าด้วยการบริจาคครั้งยิ่งใหญ่ ก่อนออกเดินทางไปยังป่าเขาวงกต พระเวสสันดรทรงใช้เวลา1 วัน ในการรวบรวมทรัพย์สินและสิ่งของมีค่าที่เหลืออยู่ เพื่อบริจาคทานครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง พระองค์ทรงบริจาคสิ่งของต่างๆ อย่างไม่หวงแหนเช่น ม้า รถ ทาส และทาสี โคและกระบือ ทองคำ และทรัพย์สินมีค่าอื่นๆ เสื้อผ้าและเครื่องประดับ การบริจาคทานครั้งนี้เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก เพราะพระเวสสันดรทรงบริจาคแม้กระทั่งรถม้า ที่จะใช้เป็นพาหนะในการเดินทางออกจากเมืองด้วยครับ เมื่อบริจาคทุกอย่างสิ้นแล้ว พระองค์จึงพร้อมที่จะเดินเท้าออกจากเมือง ไปพร้อมกับพระนางมัตรีและโอรสธิดา โดยมีสารถีที่ซื่อสัตย์ขับรถเปล่าออกไปส่งที่นอกเมือง ระหว่างที่ทรงเดินออกไป ก็ยังมีพราหมณ์อีกกลุ่มหนึ่งมาขอรถม้าจากสารถี สารถีจึงมอบรถม้าให้ไปตามพระประสงค์ของพระเวสสันดร ซึ่งได้บริจาคม้าและรถไปก่อนหน้านี้แล้ว พระเวสสันดร พระนางมัตรี และโอรสธิดาจึงต้องเดินเท้าผ่านเมืองออกไป สู่เส้นทางสู่ป่าหิมพานต์ เมื่อเสด็จออกนอกเมือง มีเทวดาแปลงกายลงมาเป็นคนขับรถม้าทองคำมารับเสด็จเพื่อแสดงความคารวะ แต่พระเวสสันดรก็ไม่ทรงรับ เพราะทรงมีพระทัยตั้งมั่นที่จะเดินเท้าเพื่อบำเพ็ญบารมี ข้อคิดจากกัณฑ์นี้ กัณฑ์ทานกัณฑ์ 1. อธิษฐานทาน แสดงถึงการให้ทานอย่างไม่มีขีดจำกัด ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของตนเองก็ตาม เช่น การบริจาครถม้าที่ใช้เดินทาง 2. ความไม่ยึดมั่นถือมั่น พระเวสสันดรแสดงให้เห็นถึงการสละทรัพย์สินภายนอกอย่างเด็ดขาด โดยไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด ๆ เลย เพื่อให้จิตใจเป็นอิสระและมุ่งสู่การบำเพ็ญธรรม 3. ความซื่อสัตย์และการทำตามคำสั่ง สารถีแสดงความซื่อสัตย์ต่อคำสั่งของเจ้านาย แม้จะขัดกับสามัญสำนึกของตนเองก็ตาม